โอเคทุกคนมาแล้ววันนี้จะบอกว่าได้ Labubu มา เพราะว่าเมื่อวานนี้มีการกดลงทะเบียนแล้วแก้มโชคดีมากกดได้ แต่เพื่อนกดไม่ได้เลย ไม่มีใครคนอื่นกดได้นะคะ โชคดีมากเลย ก็ไปได้มาทั้งหมด สอง หนึ่ง box บูบูหนึ่ง box อันนี้เป็นบูบู อันนี้เป็นบูบู แล้วก็ได้อย่างอื่นมาอีกหนึ่ง box นี่ อันนี้จะเป็นดูอย่างอื่นก่อน อันนี้เป็นตัว candy candy ตัวนี้ขายดีกว่า ตอนแรกจะซื้อเก็บไว้แบบเออไว้ให้อะไรหลานเล่นน้องเล่นหรืออะไรเล่นนี่แต่ เราว่ามันแพงไปอ่ะเนาะขายดีกว่าใครสนใจติดต่อได้ ตัวนี้เป็นอ่า เป็น candy น่ารักนะ แก้มเห็นละ ตัวนี้เป็น Baby Molly Baby Molly ตัวนี้คือเห็นเขาซื้อ ก็เลยถามน้องที่ต่อคิวว่าน้องมัน rare ไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกเขาซื้อนี่กันเพราะมันน่ารัก แก้มดูเออมันก็น่ารักจริงๆเนาะก็ซื้อมา ถ้าตัวนี้ใครสนใจก็ติดต่อได้ แก้มจะไม่แกะเลยนะ <laughs> ตัวนี้ ก็มีสองอย่าง Baby Molly กับ Candy นะคะ ตึงตึงฉันต้องวางเหมือนแบบ ร้านค้าฉันชอบมากเลย อันนี้เป็นของ น้องสาวน้องลูกพี่ลูกน้องฝากซื้อ เอ้ยแต่นางก็น่ารักนะนางก็เข้าใจซื้อนะเนี่ย เนี่ยน้องซื้อไอ้ตัว candy มา ซึ่งแก้มมองว่านางนางนางฉลาดเลือกมากนะคะ แล้วก็มี power puff น้องของหลาน อันนี้ของหลานสาว เอ้ยของน้องสาว ลูกพี่ลูกน้อง แต่ใจความสำคัญอยู่ที่อันนี้ อันนี้ ลาบู อันนี้คือ Labubu Labubu ที่อยากได้ อยากได้เยอะๆ แต่มันไม่ได้หรอก มันก็ได้แค่คนละหนึ่งสิทธิ์นั่นแหละค่ะ เนาะ ราคากล่อง box หนึ่งแก้มซื้อมาอยู่เท่าไหร่นะ box ละ สามพันสามร้อยบาท เดี๋ยวลองมาแกะดูเนาะ Labubu เนี่ยน่ารักมากเลยนะทุกคน รักรักมาก คือเป็นอะไรที่แบบ น่ารักอ่ะ น่ารักจริงๆ Labubu Molly อะไรอย่างเงี้ย คนเขาก็ชอบกันนะ ซึ่งน่ารักจริงๆ ของพวกนี้ว่าไม่ได้ เออ ของพวกนี้เนี่ยว่าไม่ได้จริงๆ เพราะว่าน่ารักจริงๆเนาะ ลองแกะดูก่อน โอเค let's go เอ้ยทำไมมันเกะกะฉันจังเลยสิ แกะยังไงอ่ะ อันนี้น่าจะต้องรีเคส อืม ชอบค่ะ มีความสุข ทุกคนลุ้น secret แก้มก็อยากได้นะ secret เนี่ย อยากรู้ความรู้สึกว่าจะเป็นยังไงอ่ะ ขอให้ได้สักตัวหนึ่งเนาะ secret ลองดูสิ แก้มขอแกะก่อน แต่ Labubu แก้มไม่ขายนะ จะเก็บไว้ ทั้งหมดหกกล่อง
กล่องที่หนึ่งเริ่มเลยเป็น แกะยังไงให้ถนอมที่สุดอืมโอเคแกะยังไงอะแกะยังไงให้ถนอมฝาเหรอ แกะอย่างนี้ ไปเลย นี่ดูแค่การ์ดก็พอนะไม่ต้องแกะ สีอะไรเนาะอุ้ยได้สีนี้สีนี้มีแล้วอ่ะ อันนี้เป็นทัฟฟี่อันนี้เป็นทัฟฟี่ แล้วก็ดึง น่ารักดี Secret Secret สักหน่อยได้ไหมเนาะ โอ้อันนี้เป็น soy milk น่ารัก ไม่กล้าแกะเลยว่ะ ไม่กล้าแกะเสียดายแต่ที่ซื้อก็เสียดายไป Secret no น่าได้มันน่าจะยากมากนะการที่ได้ secret น่าจะเป็นผีแน่เลย ว่าแล้วเบอร์รี่ ไปแค่สามกล่องนี้ อ่ะพี่ตีสองเหรอต้องแกะกันมาวัน แต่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 ตึ้งตึ้งตึ้ง ตัวนี้คือก็น่าจะทุกตัวแหละที่ทุกคนมีกันแต่นี่น่ารัก ตัวนี้คือ ปีน กล่องสุดท้ายแล้วมันก็ต้องเป็นน้องกรีนเกรฟต้องเป็นน้องสีเขียวแน่นอน ยังไม่ได้หวังถึงขั้นสีเขียวหรอกตรงๆไม่ได้หวังไม่ได้หวัง แต่ก็สนุกดีเนาะแกะกล่องพวกนี้ลุ้นดี จริงๆด้วยน้องกรีน จริงน้องกรีนจริงๆน่ารักมากจบแล้วเท่านี้สิ่งที่ดิฉันใฝ่หาในราคาสามพันสามร้อยบาท สามพันสามร้อยบาทแก้มโอเคราคานี้เก็บไว้เก็บไว้ส่วนตัวที่มีซ้ำก็เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนว่าจะยังไงนะจ๊ะเนาะไปแล้วทุกคน รีวิวเท่านี้น่ารักที่สุด น่ารักที่สุดบ้าบู บ้าบู โอเครีวิวเท่านี้ส่วนสองกล่องนี้ โอ้ผิดผิดขออภัยมือใหม่ค่ะทำ Candy Candy กับ มอลลี่ ใครสนใจทักได้ค่ะมอลลี่กับแคนดี้ ไม่มีอ่ะ